อยู่
กับ
พี่
เติร์ด
ที่
คนที่หล่อขนาดนี้
หล่อหล่อ
เป็นของคุณนะ
น้ำมันจะเข้ากุ๊กกู 16 ธันวาคมนี้เคลียร์คิวให้ว่างพบกับซอฟปอม Official Fan Meet กาลครั้งแรกนะอายุ 11 ขวบรวบรวมทุกความทรงจำตลอด 11 ปีของจักรวาลซอฟปอม พร้อมกิจกรรมสุดพิเศษที่ห้ามพลาดเด็ดขาด เริ่มเปิดขายบัตร 1 ธันวาคมนี้ แล้วเจอกันนะชาวจุ๊บจวบ
เฮ้ยเราเอาอย่างนี้ดีกว่าคลิปนี้เราจะ
ไม่เปิดคลิป
ไม่เราจะไม่เรียกทอมว่าครูเลย
ดีแล้วไม่ต้องเรียกแล้ว
คือมันพูดกันมาหลายช่องหลายคลิปแล้ว แต่ว่าทุกคนก็ยังหลุดเรียกครูทอมครูทอมอยู่ ในขณะเดียวกันเขาไม่อยากให้ใครมาเรียกเขาเป็นครู
งั้นเราจะเรียกเขาว่า
ไอ้ทอม
โอ้โห
ได้ไหม
ได้ผมไม่ติดเลยผมไม่ติดเลย
รู้ไหมทำไมเขาไม่อยากให้เรียกครูทอมรู้ไหมเพราะว่าเวลาเขาไปไหนมาไหนอ่ะคนยกยอเขามากเกินไป
ใช่
เกียรติเขามากเกินไปใช่เหมือนแบบแทบจะคุกเข่าลงไปคุย
ใช่
เป็นครู
แล้วเลยแบบรู้สึกประดับประเดิดเหลือเกิน
แล้วทีนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็นคุณทอมมันก็เหมือนเดิมอีก
ลองหรือไม่
เข้าไปได้อยู่
ลองใช้ว่าสมเด็จ
คุยกันตั้งนานสวัสดีสักหน่อยไหมเผื่อ edit เขาได้ใช้ค่ะพี่
อุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับชอบเลยคุยกันตั้งนานสวัสดีสักหน่อยไหมเหมือนกับย้ำว่าคนเราอ่ะควรจะมีมารยาททักทายผู้ชมหน่อย
จะทักทายกันหน่อยไม่ใช่เปิดมาแล้วก็คุยไม่สนเขาเขาก็นั่งดูไปสิ
ใช่
ไม่ใช่ต้องทักทายเขา
ครับ
วันนี้มาเล่นเกมคำต่อคำบอกเลยต้องแบบถูกคู่มากๆ ปกติเราจะเห็นพี่เติร์ดพี่เหวงอยู่ด้วยกันบ่อยแต่ทีมงานเราบอกว่าไม่เอา
ธรรมดาไป
ธรรมดาไปก็เลยกลายเป็นพี่เหวงกับพี่ตุ๊กได้เจอคู่นั้นคือน่ารักมาก แล้วก็เลยอ้าวถ้าอย่างนั้นเนี่ยพี่เติร์ดเนี่ยก็ต้องกับพี่ทอม
เดี๋ยวนะนี่กำลังดูหาความเชื่อมโยงพี่เหวงพี่ตุ๊กพี่เติร์ดพี่ทอมคือพี่เป็นภรรยาพี่เติร์ดเหรอครับ
คิมิโนโตะ
น้องก็รู้ได้ไง
ไม่มันเป็น way แบบว่าพี่ๆดูสนิทกันด้วยแล้วเราก็แบบดูยกกำลังไงแล้วก็เห็นพี่ทอมเนี่ยเป็นหมอดบ่อยเรื่องภาษา
ผมขอบอกได้ไหมครับว่า
ผม
อ่ะเป็น pro player จากคำต้องเชื่อมนะครับ และทอมเนี่ยที่เขาเป็นกรรมการในคำต้องเชื่อมเป็นพิธีกรในคำต้องเชื่อมเพราะว่าเขาเคยเป็นอันดับหนึ่งไม่มีใครล้มได้มาก่อนเลยถูกผลักไปเป็นกรรมการ
ก็คืออย่าแข่งกับคนอื่นเลยคนอื่นไม่ชนะ
รอดูรายการนี้รอดูคำต่อคำ
เราเสียวเหมือนกันนะเนี่ย
ฝีมือมา
เฮ้ยแต่ว่าคำต่อคำซะว่ากลยุทธ์กลเม็ดเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปไง มันจะแบบไม่ต้องกังวลว่าคำจะซ้ำไม่ซ้ำแต่ถ้าซ้ำมากไปจนเรื่องไม่เดินหน้าก็อาจไม่แน่ใจอยู่ที่กรรมการ
ครับ
ขึ้นกับกรรมการ
ใช่ใช่ใช่เอ้ามือปริศนาเงียบเลย
เราทุกคนพร้อมยังอ่ะ
เขารอเรา
ข้ามอะไรกันก็ไม่รู้
กติกาเกมคำต่อคำในแต่ละเกมทีมงานจะประกาศหมวดของเรื่องที่ผู้เล่นทั้ง 4 จะต้องเล่า แต่ละฝ่ายต้องผลัดกันพูดคำหนึ่งคำที่เกี่ยวข้องกับหมวดนั้นๆ สลับไปมาให้เป็นเรื่องราวที่เข้าใจได้กำหนดเวลารอบละ 3 นาทีครึ่ง มีเวลาให้คิดคำคนละ 3 วินาทีต่อ turn ถ้าเกิน 3 วินาทีจะโดนกะโหลกไป 1กะโหลก หรือถ้าพูดคำที่ไม่เกี่ยวข้องกับคำก่อนหน้า จะทำให้เนื้อเรื่องเพี้ยนไปก็จะโดน1กะโหลกเช่นเดียวกันจ้ะโดยที่1กะโหลกจะมีค่าเท่ากับติดลบ 5 คะแนน นอกจากนั้นแต่ละฝ่ายจะมี mission คนละ1 mission โดยที่เราจะสามารถรู้ mission ของทีมเดียวกันได้ แต่ว่าเราจะไม่รู้ mission ของฝ่ายตรงข้าม 1 mission จะมีค่าเท่ากับ 10 คะแนนสำหรับคนที่ทำ mission ไม่สำเร็จ เราจะมีโอกาสในการทำคะแนน โดยที่จะต้องทาย mission ของฝ่ายตรงข้ามให้ถูกต้อง และถ้าตอบถูกนะคะ รับไปเลย 5 คะแนน แต่ถ้าทายผิดก็จะไม่ได้คะแนนและไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ เมื่อจบเกมจะเอาคะแนนสะสมทั้งหมดมาหักด้วยคะแนนกะโหลกที่มี ใครคงเหลือคะแนนสะสมเยอะที่สุดคือ The Winner ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว Let's go
งั้นเรามาเริ่มข้อที่ 1 ดีกว่า เรื่องที่ 1 มีเรื่องว่าท้องเสียบนทางด่วน
โอ้
นี่คอนเซ็ปต์เรื่อง
อันนี้เหตุการณ์จริงของพี่เวงนะ
อ๋อของพี่เวง
เบิกโจทย์
โอ้โหสบายแล้ว
คำมันแปลกมาก
ของคุณย่าเหมือนกันนะ
ดูเขาส่งสายตา
เขาบัฟกันเปล่า
ไม่เราพูด
เขาบัฟกันเหรอ
ใช่เรา
ไม่ต้องแข่งกันนะพี่
ไม่นี่กำลังคิดอยู่ว่า
มองกูแปลกๆเหมือนจะถล่มกูให้เละ
ไม่ใช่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 
ทุกคนพร้อมนะ รอบนี้จะเริ่มที่พี่ชาร์ปก่อนดีกว่า พี่ชาร์ปพี่ทอมซอฟแล้วก็พี่เติร์ดแล้วก็วนไปแบบนี้ โอเค จับเวลา3ที่3 2 1 จับเวลา
ขี้แตก
รู้ว่าท้องเสียแต่จะ
มา
แล้ว
โอ้ย
เจ็บ
ใจ
จัง
เลย
บน
รถ
ปิก
อัพ รถอัพ
ปิกอัพคือรถอะไรนะ
อีก
ครั้ง
ที่
ฉัน
ได้
ขอ
คน
แถว
นี้
ใช้
ส้วม สักด่าน
มัน
ก็
เลย
ขน
ขนอะไรวะซอฟ
คำเดียวที่ผุดออกมาคือที่เกี่ยวกับสิ่งนี้คือเพชรแล้วล่ะ เข้าส้วมอ่ะ ทำไมซอฟเป็นคนแบบนี้
ซอฟหยับรถเหรอ
ทิศ
ขนทิศ
ขนอะไรนะคะ
ผมไปทางขนของไง
อ๋อ อ๋อ
ขนทิศคืออะไร
ขนที่ชื่ออะไรอ่ะ ขนทิช
ทิช
ทออิชอช้างอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ
คำเขาบอกเนี่ย
คำเขาบอกว่า
อ๋อจะมีทิชไหนอีก
teacher
โอ้ยเขาดักมาเลยซอฟต้องให้เขาไหมเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เธออย่าเอากระโหลกมาเธอพูดไปให้เรื่องมันผ่านๆไปดีกว่า
ทิชชู่ก็ได้ทิชชู่
ชู่
ไป
ใช้
ใน
คำเขาแน่เลยคำเขาแน่เลย
ส้วม
อีก
ห้า
นา
ที
แต่
ที่
ไม่
ไหล
ท้องเสียไปท้อง
ก็
เบ่ง
แรง
สุด
จน
ขี้
ใน
หัก
ในหัก
ก็
เหนื่อย
เลย
ขอ
ความ
ช่วย
เหลือ
พี่
ตำรวจ
หลวดจะตำนานของแฟน
ตำรวจแล้ว
เรื่องนี้ถึงตำรวจแล้ว
เขา
บอก
ให้
คุณ
ลอง
เปิด
ห้อง
น้
แล้ว
นั่ง
คิด
ำว่า
เอ๊ะ
ท
อะ
ไร
ถึง
จะ
ประ
ประอะไรอะถึงจะประกวด
ประกวด ไปเวประกวดแล้วถ่ายรูปลงไลน์แน่เลยเนี่ย
ให้
ทีม
ชาติ
หมดเวลา
โอ้ยเรื่องยาวอยู่นะ ยาวมาก
ฟังความรู้สึกเราไหมลองต่อพี่ทอมดูนะ
ทำไมอ่ะ
แล้วคำพี่ทอมจะแบบเฮ้ยถ้าคำศัพท์ไทยเราน้อยเนี่ยมันมีคำไหนต่อได้อีกบ้างนะเนี่ย
โอ้ยได้เยอะแยะเป้า
ป่า
อะไรอะ
ตอนนั้นคือคิดว่าทำยังไงให้เราประสบความสำเร็จในชีวิต
อ๋อประสบความสำเร็จ
ไม่เขาประสบ
ประสบความสำเร็จกับการอึครั้งนี้
อ่ะคิดว่าทีมใครทำภารกิจผ่านบ้างครับ
เขาน่าจะผ่านไหมเราไม่ผ่านค่ะ
เราผ่านครับ
น่าจะผ่าน2เลยแหละ
ผ่านสองปะ
โอเค พี่เติร์ดพี่ทอมผ่าน 2 ข้อ
และเรารู้ได้ว่ามันคือคำอะไร
ทำอะไรบ้าง
ใจเย็นเธอฟังเรื่องก่อนไหมอะ
แต่อ่านเรื่องก่อนแต่อ่านเรื่องก่อน
เรื่องนี้มีอยู่ว่าขี้มาแล้วโอ้ยเจ็บใจจังเลย บนรถปิกอัพอีกครั้ง ที่ฉันได้ขอคนแถวนี้ใช้ส้วม มันก็เลยขนทิชชู่ไปใช้ในส้วมอีก 5 นาที แต่ขี้ไม่ไหล ก็เบ่งแรงสุดจนขี้ในหัก ก็เหนื่อย เลยขอความช่วยเหลือพี่ตำรวจเขาบอกให้คุณลองเปิดห้องน้ำแล้วนั่งคิดว่า เอ๊ะทำอะไรถึงจะประกวดให้ทีมชาติ
ก็ถือว่าสร้างสรรค์นะ
โอ้โหทำไงถึงจะได้แบบก็เข้าไปในทีมชาติในเรื่องนี้
ใช่ ดูจินตนาการเป็นเลิศดูมี potential ที่จะสามารถนำมาต่อยอดเพื่อออกหนังสือกับ Avocado Book ได้ เป็นไงคำต่อคำต้องเชื่อมโยงนิดนึง
ตอนแรกนึกว่าจะแบบต่อไปแบบว่าไปทำหนังทำหนึ่งอะไร
อ๋อไม่
ออกหนังสือแทนชีวประวัติ
ตัดออกครับ Avocado Book โปรโมทเยอะแล้วครับ
เธอว่าพี่เขาอะคำว่าอะไร
ซอฟชาร์ปถ่ายได้2คำเลยนะ
แล้วว่าทิชชู่
นี่คำนี้แหละ
แล้วก็ห้องน้ำ
เอ้ยคิดเหมือนกันเลยซอฟ
อ่ะเอาขอทีละคำขอทีละคำ
เอ้าแล้วเมื่อกี้ไม่ใช่คำ
ก็พูดไปแล้ว
ขอคำแรกก่อนขอคำแรกก่อน
ทิชชู่
ทิชชู่เป็นคำตอบที่
ผิด
เอ้า
เฮ้ยจริงเหรอ
โดนหลอกแล้ว
เฮ้ยให้มันมีคำว่าอะไรแต่ห้องน้ำเนี่ยเราว่าน่าจะใช่
ประกวด
เหลือ
ประกวดไง
สิทธิ์การตอบครั้งสุดท้าย
ขี้หักในเนี่ยเหรอ
ต้องเกี่ยวกับทีมชาติปะทีมชาตินักกีฬาทีมชาติก็ต้องปวดขี้กันทั้งนั้นปะ
เราห้องน้ำนะที่ดูแบบเข้ากับธีมเรื่องที่สุดแล้ว
แต่มันจะดูง่ายไปปะเรากำลังโดนพี่เขา
ไม่โดนพี่ก็โดนทีมงานนี่แหละปั่นเราเนี่ยนะ ขี้มาแล้วห้องน้ำ
คำง่ายๆเนาะอ่ะห้องน้ำไปก่อนแล้วกัน
ห้องน้ำ
ปล่อยคะแนนพี่ไป
ห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำเป็นคำตอบที่
เอ๊
ได้ตั้ง5 คะแนนโหแต่พี่ละสองคำเลยนะอีกคำนึงคืออะไรอะทีมชาติเหรอ
เอ้ยคำหนึ่งคืออะไรวะ ทีมชาติได้ยังไง
เดี๋ยวเราให้สิทธิ์พี่ๆเขาเฉลยอีกคำหนึ่งให้ดูดีกว่า
โอ้โยงนานเหมือนกันเนอะกว่าเราจะโยงคำนี้ได้
ใช่ คือพอชาร์ปมาพี่แล้วอะผุดมาเลยพี่ตำ
รวด
ฮะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
<laughs> ต้องขอบคุณพี่จากชาร์ปเลย
พี่
ตำ
ตำรวจเนี่ยนะ
คุณตำรวจ
ตำรวจเนี่ยนะ
เออ
ต้องบอกว่าพี่ตกใจตรงซอฟบอกว่าเลยขน
ขน <laughs> เออเลยขนอะไรจริง
พอขนเสร็จเฮ้ยขนไปไงดีวะไม่ให้ลามกมาก
ๆเลยขนอะไรอ่ะ
จะบอกที่ซอฟทำเนี่ยมันมีเหตุผล
หนูพยายามจะเข้าคำตัวเองมากเลยพี่เวลาแบบเราท้องเสียไงแล้วมันแบบมัน
ขนลุก
ใช่
อ๋อ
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 คนลุกไง
ผิดเรื่องผิดคนแล้วฝั่งนี้คิดลามกหมดเลยขนอย่างอื่นเลยต้องคุยต้องหันมาปรึกษาทอมเลยขนอะไรอะ
โอ้ย เพชรแล้วล่ะ
แล้วทอมบอกขนเพชร
ของชาร์ปมีอะไรใกล้ๆรูปมาไหม
พูดไปเยอะมากเลยพี่
แต่มันไม่เข้า
ไม่เข้าเลย
จ้าคือตั้งแต่คำแรก
ขี้แตก
เฮ้ยนี่ไง
ใช่
อ๋อ
จริงๆพี่รู้แต่พี่ไม่พูดใช่ไหมคะ
ไม่รู้เลย
เปิดมากะคิวเลย
นี่พยายามคิด
อ๋อ
ใช่
เกมนี้พี่เติร์ดพี่ทอมได้ไป20คะแนน
แรง แรงมาก
โอ้รายการคะแนนค่อนข้างเฟอร์นะ
โอ้พี่ครับ
เปิดมา20เลย
ใช่
เรื่องที่2ดีกว่า
ครับ
ครับ
มีเรื่องอยู่ว่าออฟฟิศกุ๊กกู
ออฟฟิศกุ๊กกู
โอเค
ออฟฟิศน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึง
ตีความกันเองเลย
เป็นอากูใครสักคนมาทำกับข้าวที่ออฟฟิศหรือเปล่า
กุ๊กอ๋อเชฟกู
อ๋อ เชฟกู
กุ๊กกู
ก็ไปเวนั้นได้
อ๋อแล้วแต่ตีความ
อ่ะเบิกโจทย์
ยังไม่
อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย มีลูกค้าเหรอ
ผมเพิ่งอ่านวิจัยมามีวิจัยหนึ่งเห็นในโซเชียลเขาบอกคนขี้ลืมเนี่ยเป็นคนฉลาด
เฮ้ยจริงเหรอคะ
ดีใจมากเลย
เฮ้ย
เพราะเราเป็นคนฉลาดเลย
ลืมทั้งวันเลยจำอะไรไม่ได้เลย
เหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลย
คุณความจำดีแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนโง่นะ
อ่า โอเค
พร้อมค่ะ
รอบนี้เริ่มที่ใคร
รอบนี้เดี๋ยวสลับด้านเลยก็คือจะเป็นพี่ทอมพี่ชาร์ปพี่เติร์ดแล้วก็พี่ซอฟเป็นแบบ mirror เลย mirror
mirror
เฮ้พี่ทอมพร้อมนะครับ3 2 1เริ่มครับ
หน้า
อดหน้าอด
สู่
หน้าอดสู่
ภาษาไทยไม่แข็งแรงครับขอโทษครับ
ที่
ต้อง
อยู่
กับ
พี่
เติร์ด
เฮ้ยอยู่พี่เติร์ด ที่
คนที่หล่อขนาดนี้
หล่อหล่อ
เป็นของคุณนะ
น้ำมันจะเข้ากุ๊กกู
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
และ
หน้า
รัก
เอ๊
แต่
ที่
นี่
มี
วิน
วิน
มอเตอร์ไซค์
ทำเขาชัวร์ซอฟ
คำแรกจริงๆในหัวนะเป็นมอเตอร์ไซค์ ยาน
ร้าย
สิง
อยู่
กลาง
ห้อง
อยู่
ชั้น
สี่
นี่พูดเรื่องจริงด้วย
เรื่องจริงของออฟฟิศเทพลีลา10
อ๋อเบอร์
โอเคโอเคไม่ใช่เรื่องจริงละ เป็น fake news ละ
ฉัน
รู้
เห็น
เป็น
ใจก็ได้ครับ
กับ
ผี
เลย
ขอ
เจ้าเจ้าที่
หน้า
เจ้าอะไรนะ
เจ้าหน้า
อ๋อจริงต้องเจ้าที่อ่ะแต่เราคิดเป็นคำว่าเจ้าหน้าที่เผื่อมีคนมาช่วย
ที่
ช่วย
มา
ทำ
พิ
ทำพิทำพิ
พินัยกรรมเนี่ย
พิชัย
เพื่อ
ปราบ
ผี
ตน
นั้น
ที่
หน้า
กลัว
จุง
กลัว
ว่า
จะ
โกรธ
ที่
ผี
ขอ
เจ้า
พนัก
พิง
เจ้าพนักพิงเลย
หยิบ
ไฟ
ไฟอะไรวะ
เอ้าไฟไงบวงสรวงไฟอะไรก็ได้ไฟเยอะแยะหมดเลยพิธีกรรมใช้ไฟเยอะ
ไฟเย็น
ก็ต้องโรแมนติกนิดนึงป่ะ
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลา
นี่ตั้งใจแบบไฟฉายผมมันเอ้ยดึกมืดข้ามเลยจะได้ทองอะไร
คิดว่าทีมใครทำภารกิจตัวเองผ่านบ้างครับ
ฝั่งนั้นน่าจะผ่านคำหนึ่งหรือเปล่า
ดูทรงไม่น่าผ่านอะไรเลย ไม่หมายถึงว่า
เอาแค่ในเกมก็พอ
ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเมื่อกี้ที่พูดมายังไม่น่าจะมีอะไรเลยที่น่าจะเป็นคำจากฝั่งซอฟกระชับได้
แต่ฝั่งพี่เติร์ดพี่ทอมเนี่ยน่าจะได้นะ
ก็น่าจะได้นะ
เฉลยก่อนดีกว่าพี่เติร์ดพี่ทอมผ่าน1ข้อ
เอ๊
เดี๋ยวให้ดูคำก่อนแล้วค่อยทายเรื่องออฟฟิศกุ๊กกู หน้าอดสูที่ต้องอยู่กับพี่เติร์ดที่หล่อและน่ารัก แต่ที่นี่มีวิญญาณร้ายสิงอยู่กลางห้องอยู่ชั้น 40 ฉันรู้เห็นเป็นใจกับผี เลยขอเจ้าหน้าที่ช่วยมาทำพิชัยเพื่อปราบผีตนนั้นที่น่ากลัวจุง กลัวว่าจะโกรธที่ผีขอเจ้าพนัก พิงเลยหยิบไฟเย็น
เอ้ยนั่นเป็นเรื่อง
เจ้าพนักพิงชอบ
นี่คือแบบไดอารี่ของน้องคนหนึ่งในออฟฟิศ
ซอฟชาร์ปทายได้เลย มีสิทธิ์ทายหนึ่งครั้ง
ก็ต้องวิญญาณก็ต้อง
นะว่าวิญญาณ อีกอันนึงน่าจะเจ้าที่
ใช่
แต่ว่าครั้งแรกเราไม่ได้ตั้งใจเรากะว่ามีคนมาช่วยจริง ๆ เป็นเจ้าหน้าที่
อ๋อ
จนเจ้ามาอีกรอบเนี่ยใช่แล้ววิญญาณค่ะ
ขอคำตอบเดียว
ครับตอบครับ
คำตอบสุดท้าย
วิญญาณ
วิญญาณเป็นคำตอบที่ ผิด
เฮ้ย
ไม่มีวิญญาณนะครับ
มันกุ๊กกูนะ
ให้ลองอีกทีแต่ไม่ได้คะแนนนะ
ไม่ได้คะแนนใช่ปะ
จะบอกว่าเขาเข้าประมาณ 2 รอบเลยนะ
เฮ้ยชอบคิดว่าอะไรดี
อุ้ยเราไม่รู้เลย
หรือคำว่าน่ากลัว
เออเราว่าน่ากลัว
เพราะเขาเข้าสอง
คือน่ากลัวจุง
ใช่ไหมน่ารักน่ากลัวค่ะ
น่ากลัวครับ
พี่เติร์ดพี่ชมเปิดคำให้ดูดีกว่า
หนึ่งสองสามแปว
เจ้าที่น่ากลัวจริงด้วยโอ้ยพวกเราเก่งอยู่นะ
จริง แต่พวกเราอะทำไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้เรื่องเลย
พวกเราได้คำว่ากลางคืน
กับโอที
นี่เรากลางห้องแบบ
ห้อง
มันก็จะสิงอยู่กลางคืนก็ไม่น่า make sense นะสิงอยู่มันต้องสถานที่
กลาง
เออนั่นดี
อ่ะพี่เติร์ดพี่ทอมได้ไป 10 คะแนน
เขารับทรัพย์
30 ต่อ 5
ต่อห้า
ทำไมมันห่างจังเลย
แล้วพี่เหว่งพี่ตุ๊กชนะไหม
ชนะอะ
อ๋อชนะทุกคนเลย
เฮ้ยซอฟ
เออเราเคยชนะใครไหมนะ
ไม่
<laughs>
เขาพูดแทนพวกเราแล้ว ไม่
อุ้ยแต่อยากให้คุณผู้ชมรับรู้อย่างหนึ่งนะว่าการเล่นตรงนี้เนี่ยเราไม่เคยอ่อนข้อให้แขกเยือนเราเลย
พวกเราพยายามกันแล้วจริง ๆ นะครับ
เราพยายามกันแล้วจริงๆ
พยายามจริง ๆ นะครับ
ส่วนเราสองคนพยายามอ่อนข้อให้แล้ว พวกเราพยายามแล้ว กลายเป็นความกดดันของแขกรับเชิญนะ
ครับ
วันหนึ่งถ้าเกิดแพ้ขึ้นมาเนี่ย
โอ้ย
เรื่องอุ้ยเอ้าเฮ้ยที่ผ่านมาก็ชนะหมดเลยเหรอ
อ่ะเรื่องต่อมาพร้อมนะครับ มีเรื่องว่าเที่ยวงานวัด
โอ้ยเที่ยวงานวัด
ชอบชอบชอบ
เบิกโจทย์
ขอบคุณครับ
โอ้ไหนดูหน่อย
เดาเลยได้ไหมว่าซอฟกระชับได้คำว่าอะไร
เดาไปเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวรอบนี้จะให้เริ่มจากพี่ซอฟพี่เติร์ดพี่ชาร์ปพี่ทอม
โอเค ได้ครับ
3 2 1 จับเวลา
วัน
พรุ่ง
นี้
เป็น
วัน
ดี
เลย
จะ
ไป
วัดท่า
น้
มี
งาน
ใหญ่
ำหน้า
เที่ยว
จุง
เฮ้ยกลับมาอีกแล้ว
โอ้ย
น้อง
ไป
ปลา
ตี้
กิน
หอย
แคลง
และ
เล่น
ไฮ
เล่นไทยวัดท่าน้ำนี่แปลก
ตี้
อ๋อไฮตี้
ๆผมไปคำอื่นไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเหลา
อร่อย
ก็
ชวน
ยาย
ไป
ไหว้
สาร
พระ
พุธ
พระ
อา
จาน
ถึง
เช้า
จุด
นี้
มอง
เห็น
ชิง
ชิง
ชิงชิง
จริง
ชิงชิง
จริงๆคืออะไรอ่ะ
ช้า
ช้า ชิงชิงช้าช้า
จริงๆจ้ะ อะไรวะเนี่ย
ชิงชิงช้าช้า
มา
ร่วม
งาน
บุญ
พา
ไป
เล่น
โปง
ลาง
แล้ว
ฝัง
ศพ
หุ้ยฝังศพ
ฝัง
ทอม
ยังไม่ตาย
หมดเวลา
หุยยากอ่ะอันเนี้ย
ได้ไหมเนี่ย
ใครคิดว่าทีมตัวเองได้คะแนนบ้างครับ
คิดว่าเขาไม่น่าได้
โอ้ย
คิดว่าเราก็ไม่น่าได้
โคตรยากอะ
ยากมาก
ยากมากอะ
อ่ะเฉลยดีกว่า รอบนี้พี่เติร์ดพี่ทอมไม่ได้คะแนน แต่ซอฟชาร์ปได้1ข้อ
เฮ้ย
วัดท่าน้ำของพวกเรา
เฮ้ย
วัดท่าน้ำนี่แหละ
แต่เราว่าพี่ๆเขาเดาได้นะ
เธอ
อ่ะเที่ยวงานวัดวันพรุ่งนี้เป็นวันดีเลยจะไปวัดท่าน้ำมีงานใหญ่น่าเที่ยวจุงน้องไปปาร์ตี้กินหอยแครงและเล่นไฮตี้เหลา
เล่นไฮตี้
เล่นไฮตี้เหลาอะไร
อร่อย ก็ชวนยายไปไหว้ศาลพระพุทธพระอาจารย์ถึงเช้าจุดนี้มองเห็นจริงชิงช้าช้ามาร่วมงานบุญพาไปเล่นโปงลางแล้วฝังศพ
ผมว่าคำว่าชิงช้าถ้าโจทย์มาว่าเที่ยวงานวัดแล้วคำศัพท์ไม่น่าจะมีคำหรือพยางค์ที่ซ้ำกับโจทย์
ผมกำลังคิดว่าจำตรงช้าๆมาร่วมงานบุญนี่งานบุญนี่มายังไงงานใครพูด
งานคือช้าพูด
ช้าแล้วคุณพูดบุญคุณติดกับแล้วไม่ใช่ชิงช้า
ไม่เพราะ
พี่ดูมั่นใจ
ชิงช้า
คุณลองนึกจังหวะนั้นสิที่ผมว่าชิงชิง
กันทั้งคู่
ไม่เพราะว่าจังหวะคิดคือคิดอยู่ว่ามัน
ชนะแล้ว หลอกเหรอ
make sense ไหมนะผมว่าชิงช้า
ผมก็ว่าชิงช้า
ฮะ
โอเคชิงช้าครับ
ชิงช้าเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เรื่องเนี้ยไว้ใจผม
สุดยอดเลยอ่ะ
วิเคราะห์อย่างเฉียบเลยอีกคำหนึ่งของซอฟค่ะ
ลูกดอกเหรอ
ลูกโป่
ลูกโป่ง
ง
แล้วดูดิพวกเรารอดไปได้หอยทอด
หอยทอด
หอยทอด
หอยแล้วไปแคลงเลยอุ้ย
ไหว้พระ
เขาไปกินหอยแครงว่ะ
ว่าแล้วมีคำนั้นแน่นอนไหว้พระ
ไหว้พระ
สรุปคะแนนดีกว่าและข้อนี้ซอฟชาร์ปได้ไป10คะแนน
เอ๊ ได้สักที
ได้สักทีเก่งมากเลยซอฟ
พี่เติร์ดพี่ทอมก็ได้ไป5คะแนนตอบถูก
เอ๊พี่เก่งจังเลยค่ะ
พี่เก่งจังเลยครับ
แน่นอนอยู่แล้ว
เน้นเนื้อเรื่องสนุกเอาไหมล่ะ
ได้มาสนุกอยู่แล้ว
อยู่ที่ไหวพริบการจูงเรื่องไปแต่ว่าถ้ามาแล้วเนี่ยเราต้องเอาให้สนุก
สนุกนะต้องสนุกนะ โอเคได้
อ่ะเรื่องนี้จะเป็นเรื่องสุดท้ายมีเรื่องว่าถ้าโลกนี้มีโดราเอมอน
อุ้ย ตุ้งเต้งตุ้งเต้ง
มาเบิกโจทย์ รอบนี้เป็นพี่เติร์ดพี่ซอฟพี่ทอมแล้วก็พี่ชาร์ป3 2 1พี่เติร์ดเริ่มครับ
ไปแบบเปิดมาตื่นเต้นก่อนไหมล่ะ
อุ้ย
โห
อุ้ยตื่นเต้นจริงด้วย
นั่น
แมว
อะไร
วะ
เนี่ย
สี
ฟ้า
ตัว
ใหญ่
มาก
มี
เพื่อน
ชื่อ
โน
บิ
ตะ เขาหรือเปล่านะ
และ
ชิ
สู้
จบเลยได้ไหมมีชิสุ
ชิโร่เป็นหมา
กะ
มา
เล่น
ที่
บ้าน
ของ
ผม
เขา
ร้อง
โอ้ย
เจ็บ
จัง
ทำ
กระ
สอบสอบตก
ทราย
ไว้
ที่
ห้อง
นอน
ซึ่ง
มี
แมว
ยี่ญี่ปุ่นผมจะพาเข้าเรื่องเอง
10
บาท
มีแมว20 บาทตั้ง
อยู่
บน
หอ
นา
ข้าว
ทุก
ครั้ง
ที่
อยาก
เล่น
กับ
พวก
ของ
ม่อน
ก็
มัก
จะ
สอบ
สอบตก
ถาม
เพื่อน
ว่า
พร้อม
ไป
เล่น
ของ
เล่น
ที่
สนาม
หญ้า
ไหม
จัก
เขาเรื่อง
เรา
มี
ของ
หยิบ
มือ
กลม
เหมือน
ดวง
จาน
กระ
กระเป๋า
โดด
กระ
โดด
กระโดดกระโดด
เข้า
เกะ
เพื่อ
ย้อน
ไป
อาณา
อนาคินนะ
อันนั้นเขต
ได
โด
ไดโด
ไดโดมอนเหรอ อาณาเขตไดโดมอนเหรอ
จำมาจากรอบที่แล้ว
ขอข้าวกระเทียม
หมดเวลา อ่ะรอบนี้คิดว่าใครผ่านบ้างครับ
คิดว่าเขาได้คำหนึ่ง
น่าจะได้
จะบอกว่ารอบนี้ไม่มีใครผ่านเลย
โอ้ย
พยายามกันสุดฤทธิ์แล้วเอางี้รอบนี้เป็นรอบพิเศษไม่มีใครตอบถูกแต่จะให้มีคะแนนจากการทายด้วย ฉะนั้นคะแนนจากการทายคูณ2
อ๋อ
ตอบถูกข้อละ10คะแนนมีสิทธิ์ตอบทีมละ2ครั้งเหมือนกัน
โอเค
มาเรื่องถ้าโลกนี้มีโดราเอมอนโหนั่นแมวอะไรวะเนี่ยสีฟ้าตัวใหญ่มากมีเพื่อนชื่อโนบิตะและชิซุกะมาเล่นที่บ้านของผมเขาร้องโอ๊ยเจ็บจังทำกระสอบทรายไว้ที่ห้องนอนซึ่งมีแมว20บาทตั้งอยู่บนหอนาข้าวทุกครั้งที่อยากเล่นกับพวกของม่อนก็มักจะสอบถามเพื่อนว่าพร้อมไปเล่นของเล่นที่สนามหญ้าไหมจ๊ะ
เรามี
ของหยิบมือกลมเหมือนดวงจันทร์กระโดดกระโดดเข้าเก๊ะเพื่อย้อนไปอาณาเขตใด
นี่เป็นซินสิทธิ์ของโดราเอมอนเรื่องใหม่เลย
ลิ้นชักหรือเปล่า
เนี่ยคิดถึงคำว่าลิ้นชักเหมือนกัน
บ้า
เราว่าไอ้คำว่ากระเนี่ยมีนัยสำคัญเขาย้ำมันละ3 รอบเลยนะ
โดราเอมอนมีกะอะไร
กระเป๋าหน้าท้อง
โจ้อันนั้นจิงโจ้แล้วกระเป๋าหน้าท้อง
โอ้ย
ทีมไหนพร้อมแล้วก็ชิงก่อนได้เลยฮะ
ร้องนะ
ช้าเป็นคนพูดร้องเหรอ
ใช่
แล้วคุณเลยโอ๊ยไปเลย
ใช่มันร้องอะไรได้อยู่ๆร้องนะ
ร้องเพลงเปล่าร้องไห้เพราะโนบิตะชอบร้องไห้ใช่ไหมแต่แจนชอบร้องเพลง
ใช่
น่าจะร้องเพลงมากกว่า
ซอฟเดาของพี่ไม่ออกเลย
ทอมพร้อมจะกว่าคะแนนเนี่ยครับ
พร้อมมากๆเฮ้ยแต่ก็ไม่เท่ากับที่เราได้หรอกคะแนนรวมว้ายตายแล้ว
ผมได้คะแนนแน่
แต่ว่าก่อนที่จะตอบตอนนี้ทีมงานมาเจอ1กะโหลกเพิ่งมาเห็น
จริงเหรอ
ซอฟเปิดอาณาแล้วพี่ทอมบอก
เขต
ถ้าเกิดเป็นคำว่าอาณาเขตมันต้องเป็นคำว่าอาณาเขต มันก็เลยไม่สามารถลงคำว่าเขตได้มันต้องเป็นอาณาอื่นก็อนาคตหรืออาณาอย่างอื่นไป
นี่เราสร้างกะโหลกให้พี่ทอมได้ยังไง
อ๋อ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาไทยเนี่ย
อ๋อ
จะมาติดกับดักตรงนี้นะครับคุณผู้ชม
ไม่เราฟังไม่ใช่ว่าเฮ้ยอาณาหรืออาณา
ไม่ต้องแก้ตัวไม่ต้องแก้ตัวเรารู้กันอยู่แล้ว
ฉะนั้นพี่ทอมจะได้ไป1กะโหลกมูลค่าลบ5คะแนนอ่ะกลับมาต่อดีกว่าพี่ทอมกับพี่เติร์ดพร้อมตอบไหมครับ
พร้อมครับ
ขอคำตอบครับ2คำตอบ
ที่ซอฟเขาบอกอนาขึ้นมาเนี่ยที่ทำให้ครูภาษาไทยอันดับหนึ่งตกหลุมได้เนี่ยนะความจริงทอมก็ทำได้ดีนะที่ทอมเปลี่ยนไปเป็นเขตอะนะเฮ้ยเขาทำหน้าอย่างนี้ผิดแง่เลยว่ะ
เฮ้ย ใช่พี่ร้องเพลงครับ
ร้องเพลงครับ
ปูแล้วนะ
ร้องเพลงถ้าถูก10คะแนนผิดก็0ร้องเพลงเป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
ยังไงเล่า
รู้ได้ไงวะ
ยังไงเล่า
อ่ะคำที่2มีคำที่2อีก
เขาอยากจะให้กระโดดเข้าไปลิ้นในลิ้นชักเลย
แต่เราพูดเข้านะ
ไม่เป็นไปไม่ได้เราพูดเข้าเขาพูดเก๊ะไม่ใช่ทอมมันคืออนาคต
อ่ะคำตอบสุดท้าย
อนาคตครับ
อนาคตเป็นคำตอบที่ ผิด
เฮ้ย
อ่ะงั้นฝั่งนี้ได้10คะแนนกลับมาซอฟชาร์ปบ้าง
เขาได้5ค่ะเพราะเขาติดลบ5ด้วย
อ่ะเดี๋ยวกระโหลกไปลบตอนสุดท้าย
เขาไป แยกกันสิแยกส่วนกันก่อน
ชอบทักท้วงอะ
อ่ะซอฟชาร์ปรวดเลยไป20คะแนน
เราว่ามีกระเป๋าแน่นอน
เออแต่ว่ากระเนี่ยเยอะ
เขาขยำกระเป๋า
ระวังกระเป๋าอันแรก
กระเป๋าแน่นอน
กระเป๋าเป็นคำตอบที่
ถูกต้อง กระเป๋าวิเศษ
เออหรือว่าวิเศษอะคือของอีกคำหนึ่งจริงๆอะของวิเศษ
แต่เขาไม่เชื่อมมาเลยนะ
อ่ะอีกคำหนึ่ง
อ่ะวิเศษครับ
วิเศษเป็นคำตอบที่ ผิด
อีกคำหนึ่งพยางค์แรกอะอยู่ในนี้นะ
อยู่ในนี้แล้ว
ใช่เข้าแล้วด้วย
อยู่ในนี้แล้วอ่ะ
เอ อ
อะไรหรอ
ญี่ปุ่น
เหรอ
ถูกต้องครับ
แต่มันแบบเป็นหมันไปซะแล้วเพราะมันกลายเป็น20
ใช่ เออ
เหลือคำสุดท้ายคำสุดท้ายของฝั่งนี้อ่ะให้ซอฟชับเฉลยเองดีกว่า
อ่ะ
มันมาสองรอบค่ะ
ใช่แต่โดนแบบแก้ว
สอบ
เออ
สอบอะไรคะสอบอะไรคะ
สอบตก
สอบตกเหรอ
ใช่
สอบตกครับ
ซอฟชาร์ปเกมนี้25คะแนน
หมายถึงทั้ง
ทั้งเกมทั้งหมดเลย
เทปที่อยู่ด้วยกัน
อ๋อตกใจนึก
รวมกัน
อ๋อนึกว่าเมื่อกี้
ว่าเกมเดียว 25เราแพ้แล้วทอม
ใช่
เนี่ยคลิปนี้เนี่ยซอฟได้25คะแนน
เย้
พี่เติร์ดพี่ทอมได้ไป40คะแนน
นี่ขนาดโดนนี่ลบกันโหลกหรือยังคะ
ลบแล้วจาก45
ลบแล้วลบแล้ว
ลบแล้วจะเอาอีกสักกะโหลกไหมล่ะเดี๋ยวหาให้
เออ
เนี่ยคนเขาก็จะปิดหนี
หยุดอย่าเพิ่งปิด
อ่ะฝากผลงานได้ค่ะ
ฝากช่องเทพลีลาช่องยกกำลังครั
อ๋อ
บ
ส่วนผมฝาก Avocado Books ครับ
และถ้าเพื่อนๆอยากเห็นเราเชิญใครมาอยากเห็นใครมาเล่นคอมเมนต์ที่ใต้คลิป อย่าลืมนะคะ กดส่งกำลังใจติดตามพี่ๆเขาเยอะๆ แล้วก็ติดตามช่องยกกำลังด้วยนะคะ
ครับ
ซอฟปอมด้วยดูช่องนี้อยู่ไม่ใช่ไปกดหมดยกเว้นช่องนี้นะคะ
ครับ
วันนี้ดีใจที่ได้อยู่เล่นด้วยกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสนุกมากเลย
ไว้มาเล่นกันใหม่นะคะไว้จะ
ไว้มากันอีก
ล้างตา
ล้างตาล้างใจ
ล้างตา
ล้างไพ่
เฮ้ยเกมเนี้ยคนเยอะกว่านี้เล่นได้นะ
เนอะ6คนก็ได้
ไม่มีทีม
ของใครของมันเล่น6คนแล้วก็คำของใครของคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
น่าสนใจ
ไม่มีพวก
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 แต่ถ้าไม่มีพวก
แล้วถ้าได้คำเสร็จแล้วออกเลย
โอ้
ถอยไปก่อน
ออกก่อนชนะ
ก็จริงนะเด็บต่อ
หูยแต่แบบ
ปรับได้เยอะ